ครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูขอทดสอบนะครับ ทดสอบนักเรียนเกี่ยวกับการใช้ verb นะครับ verb นะครับเราเรียน verb มาเยอะแล้วนะครับ นักเรียนก็เขียนโจทย์ด้วยนะครับ เขียนโจทย์ด้วยนะครับว่า pre-test pre-test นะครับ pre-test ก็คือทดสอบก่อนเรียนนะครับ แต่เราก็เรียนมาแล้วนะครับ นักเรียนเขียนอย่างนี้เลยนะครับ pre-test anomalous verb นักเรียนเขียนด้วยนะครับ แล้วก็นักเรียนก็ เขียนโจทย์นะครับ เขียนโจทย์นะครับ เขียนโจทย์ตัวอย่างเช่นข้อ 1 นักเรียนเขียนไปเลยครับ she and I she and I หลังจากนั้นให้นักเรียนวงเล็บนะครับ ให้วงเล็บ เช่นนักเรียนเลือกข้อ A นักเรียนก็วงเล็บว่า A นักเรียนเลือกข้อ B นักเรียนก็วงเล็บว่า B นักเรียนก็เลือกข้อ C นักเรียนก็วงเล็บว่า C นักเรียนเลือกข้อ D นักเรียนก็เลือกก็วงเล็บว่า D นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนคำไปนะครับ เช่น she and I ถ้านักเรียนเลือกข้อ A สมมติว่าเลือกข้อ A นักเรียนก็วงเล็บว่า A แล้วก็เขียนตามด้วยคำว่า am ต่อนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำที่เหลือนะครับ in the same class นะครับทำแบบนี้ทุกข้อนะครับ ข้อ 2 เหมือนกัน I นะครับ I ถ้านักเรียนเลือกข้อ D เลือกข้อ D นักเรียนก็วงเล็บ D แล้วก็ตามด้วยคำว่า have have แล้วก็เขียนต่อไปนะครับว่า two beautiful ring ทำอย่างนี้นะครับทุกข้อเลยนะครับมีทั้งหมดนะครับ 15 ข้อนะครับ 15 ข้อ 15 คะแนนนะครับ นี่ข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 8 ครับ ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 ข้อที่ 11 ข้อที่ 12 ครับ ข้อที่ 13 ครับ ข้อที่ 14 ครับ และข้อที่ 15 นะครับ ก็ทำในสมุดนะครับ